กระชังหน้าแต่งนะคะ เป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้าแต่งนะคะเป็น LED แม็กพร้อมลุยนะโช้คซับแท้งของ Profender นะคะ ข้างหน้าข้างหลังเลยนะคะ สวยสภาพดีนะคะ ทุกคน ภายในนะคะบอกเลยว่าสวยสภาพดีมากนะคะ ทุกคน พวงมาลัย multifunction ทุกคนมี cruise control มาให้ด้วย สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้าน2ถนนซ่อมสร้างปทุมธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่นะคะ ใครที่ตามหากระบะช่วงล่างหนึบๆนะคะ บอกเลยว่าแนะนำมากๆนะคะ รีบๆมานะคะ ดูกันเลยนะกับเจ้าคันนี้เลย Ford Ranger 2.2 นะคะ XLT ปี 2018 นะคะ ใครอยากได้งบประหยัดนะ แนะนำมากๆนะคะ คันนี้ได้กระชังหน้าแต่งนะคะ เป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีที่ครอบไฟหน้าแต่งนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นไฟหน้าแต่งนะคะ เป็น LED สว่างๆเลยนะคะ มีโปร่งซุ้มล้อให้รอบคัน แล้วก็นี่เลยทุกคนมาดูนี่เร็ว อันนี้ได้โช้คซับแท้งของ Profender นะคะ ได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะ ได้ยางแม็กพร้อมลุยนะคะ สวยๆเลย กระจกพับไฟฟ้า มีเป็น 4 ประตูนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูเม็ดอาร์กันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ รถเดิมๆสวยๆนะพี่ๆสวยๆเลยเห็นไหมเม็ดอาร์คชัดแจ๋วนะคะน็อตซอกประตูทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ คันนี้เป็น ไอ้นี่อยู่แล้วนะ ทุกคนโครงสร้างเดิมๆนะคะ ได้รับการตรวจการรับรองมาแล้วนะ และโปรโมชั่นเดือนนี้บอกเลยว่าราคาไม่แรงด้วยทุกคน ใครที่ตามหาอยู่นี่รีบๆมาเลยนะคะ ช่วงล่างบอกเลยว่าหนึบมากเดี๋ยวเราให้ดูมีทั้งหน้าทั้งหลังจริงนะ ในสวยๆโปร่งซุ้มล้อรอบคันนะคะ ท้ายของคันนี้นะคะ ท้ายสวยๆเลย ที่เข้าไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายก็มีนะคะ เซ็นเซอร์หลังมีให้ 4 จุดนะคะ ช่วงล่างเดิมสภาพดีนี่ทุกคนเห็นไหมข้างหน้าข้างหลังเลยนะคะ คุ้มมากๆ แค่นี้บอกเลยก็คุ้มแล้วนะคะ เป็นแสนแล้วนะ มียางอะไหล่มาให้ครบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแม็กไลเนอร์กันแม็กไลเนอร์เป็นไงล่ะ สวยสภาพดีนะคะ ทุกคน รถใช้งานไม่หนักนะ ตรงนี้น็อตทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ รอยตรงรอยแต้มจากโรงงานยังอยู่ครบนะคะ สวยๆ บอกเลยว่าคุ้ม ใครได้ไปนะทุกคนและราคาคือแบบ คุ้มมากๆ มาเดี๋ยวเรามาดูประตูนี้กันต่อนะคะ ทุกคนมากัน เอื้อ นี่เห็นไหมสวยๆเลยชัดแจ๋วนะคะ ทุกคนชุดเครื่องมือของคันนี้นะคะ มีมาให้ครบเลย อยู่ตรงข้างหลังนี้นะคะ เห็นไหม ครบๆนะคะ ได้ไปคือคุ้มอ่ะบอกเลย ใครที่ตามหาอยู่นะพี่ๆตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ รีบทักเพจเข้ามาได้เลยนะคะ ทักหรือยังดูถึงตอนนี้ก็ต้องทักแล้วไหมทุกคน นี่เห็นไหม สวยๆคันนี้สวยจริงค่ะ ซอกประตูน็อตทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยถอดมีรอยประแจเลยนะและสติกเกอร์เดิมจากโรงงานก็คือยังอยู่ครบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อดีกว่า ภายในนะคะบอกเลยว่าสวยสภาพดีมากนะคะ ทุกคนได้เบาะผ้าสภาพดีทั้งคันนะคะ ไม่มีขาดเลยนะ แล้วก็คันนี้เครื่องเล่นวิทยุนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ USB เดิมๆจากโรงงานนะคะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีด พวงมาลัยของคันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction ทุกคนมี cruise control มาให้ด้วย คอนโซลด้านหน้าสภาพดีนะคะ สมุดคู่มือมีมาให้ครบนะคะ เดี๋ยวเราดูด้านบนกันนะคะ ด้านบนบอกเลยว่าเนียนกริบนะทุกคนนี่ไฟติดทุกจุดนะคะ เห็นไหม ไม่ต้องกลัวนะคะ ของเรานี่คือไฟติดทุกจุดนะคะ แล้วก็เลขไมล์ของคันนี้นะคะ อยู่ที่ 130,000 กิโลนะคะ หาแล้วตกปีละประมาณหมื่นหน่อยๆนะคะ เป็นรถใช้งานปกติเลยใช้งานน้อยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่า คันนี้นะคะจะมาพร้อมเครื่องยนต์ 2.2 160 แรงม้านะ เครื่องเดิมฟิตไม่รั่วไม่ซึมนะคะ สตาร์ทติดง่ายนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กัน เรามาดูในส่วนของตัวคานกันต่อนะคะ คานเดิมๆสวยๆนะคะ ทุกคน อันนี้คานเดิมนะ ไม่มีการชนหรือได้รับการเสียหายมาก่อนแน่นอนนะคะ พี่ๆสวยๆนี่เห็นไหมน็อตเนียนกริบไม่มีรอยประแจเลยแม้แต่นิดเดียวฝากระโปรงเดิมนะคะ นี่จะเป็นแบบโช้คอัพนะ ทุกคนเปิดปิดได้สบายนะคะ มีแผ่นกันความร้อนมาให้ด้วยนะคะทางเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนส่งถึงมือลูกค้าทุกคันนะคะ แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์สูงสุด1ปีหรือ10,000กิโลด้วย 4ประตูสวยๆคันนี้นะคะ เราจัดโปรโมชั่นนะคะ เอาไปเลย 399,000 บาทเท่านั้น ราคานี้นะคะ เฉพาะลูกค้าที่ทักเพจเข้ามาเท่านั้นนะ ใครที่สนใจนะคะแคปหรือทักแชทเข้ามาติดต่อตามนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามา ทางเรามี 4 เพจนะคะ ตามนี้เลยแล้วก็วิ่งต่ออีก 2 ช่องทางนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจหรือว่าสนใจรถรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาได้เลย อยากได้รถสวยลงปกไม่จกตามมาที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้าน2